สวัสดีค่ะ อ้อมนะคะ จาก Platform Adhub นะคะ Adhub ติดได้ตังค์นะคะ สร้างรายได้จากการติดรถติดโฆษณาที่รถยนต์นะคะ ค่ะ อ้อมชื่ออัยดาทองเงินนะคะ มีประสบการณ์ด้านสื่อโฆษณามากกว่า 15 ปีนะคะ โดยเฉพาะสื่อโฆษณานอกบ้าน ดังนั้นเนี่ยวันนี้อ้อมจะมาบอกให้ฟังว่าสื่อโฆษณานะคะ สามารถสร้างเงินได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าอ้อมเป็น co-founder ของ Platform Adhub นะคะ ซึ่งเปิดตัวปีหน้าแล้วก็จะมีทั้งเวอร์ชัน mobile application iOS แล้วก็ Android รวมถึงเว็บไซต์ด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกันว่าAdhub นะคะ ติดได้ตังค์เนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้ยังไงนะคะ บางคนยังสงสัยว่า เอ๊ะ ติดได้ตังค์มันจะสร้างรายได้ได้ยังไงถูกต้องไหมคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาพูดนะคะถึงงานโฆษณากันก่อนนะคะว่าประเภทของสื่อโฆษณาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าอ้อมเนี่ยเป็น Marketing Manager นะ เวลาจะโฆษณานะคะ สินค้า Product หนึ่งให้เป็นที่รู้จักนะคะสองสิ่งแรก ๆ เลยอ่ะอ้อมก็จะมองว่าการทุ่มเม็ดเงินโฆษณาตัวนี้เพื่อสร้างอะไรสองหลักง่ายๆ ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็คือ 1 สร้าง awareness นะคะ สร้าง awareness คือการสร้างการรับรู้ให้คนรู้จักแบรนด์นะคะ หรือตอกย้ำแบรนด์ให้แบรนด์เราเป็นที่รู้จักอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าการใช้สื่อโฆษณาเพื่อสร้าง awareness 2 ค่ะ คือการใช้สื่อโฆษณาเพื่อสร้างยอดขายนะคะ วิธีที่2เนี่ยสมมุติว่าเราจะทุ่มเม็ดเงินโฆษณาลงไปเนี่ยเราก็อยากจะสร้าง ยอดขายให้กับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราอะนะคะ เช่น ช่วงนี้ยอดขายตกเนอะอะไรเงี้ยอาจจะอัดโปรโมชั่นลงไป ยกตัวอย่างเช่นพิซซ่าหน้าหนึ่งซื้อหนึ่งหน้าแถมหนึ่งหน้านะคะ หรือสินค้าลดราคา 20-30% อะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ที่ใช้สื่อโฆษณาเนี่ยก็จะเป็น แบรนด์ products นะคะ สินค้าและบริการตั้งแต่แบรนด์เล็กจนถึงแบรนด์ใหญ่เลย ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าโค้กเนี่ยค่ะ พวกเรารู้จักโค้กกันอยู่แล้วนะคะ โค้กเนี่ยดังทั่วโลกเลย แต่เขาก็ยังใช้เงินเป็นแสนแสนล้านต่อปีนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ย ยังจำได้ยัง remind ยังตอกย้ำอยู่เรื่อยๆ เราเป็นผู้บริโภคเราก็จะจำได้โค้กอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็จะใช้อย่างเงี้ยทุกปีนะคะ วันนี้เราจะมาบอกว่า Adhub เนี่ยไม่ได้ create demand ขึ้นมาใหม่เลยนะคะ หลักการของธุรกิจมันง่ายๆนะคะ demand supply เท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องไปคิดเยอะเลยนะคะ เมื่อมี demand นะคะ ความต้องการซื้อนะคะ ก็มี supply นะคะ คนที่ขายออกมาเท่านั้นเองเนี่ยค่ะนี่คือหลักโมเดลของธุรกิจนอกนั้นก็จะเป็น tactic แล้วก็เป็นในเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆ ที่จะมาเพิ่มความเข้มข้นในการทำธุรกิจมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ เมื่อกี้พูดถึงไปแล้วว่าการใช้สื่อโฆษณานะคะ อย่างยกตัวอย่างว่าอ้อมเป็น Marketing Manager นะ อ้อมจะทุ่มเม็ดเงินโฆษณาเนี่ยค่ะ ลงไปในการสร้างการรับรู้นะคะ แล้วเวลาเราเลือกสื่อโฆษณาไปแล้วเนี่ยเราก็จะเน้นไปที่ว่าเอ๊ะสมมติมีเงินเนี่ย1ล้านบาทเราจะใช้สื่ออะไรบ้างนะคะโอเคออนไลน์ก็ไป part ของออนไลน์นะคะแต่ใน area ของ Adhub เนี่ยคือ part ของสื่อนอกบ้านหรือเราเรียกว่า out of home media นะคะคือสื่อโฆษณานอกบ้านถามคำถามว่ามันมีอะไรบ้างล่ะสื่อโฆษณานอกบ้านมีมากมายเลยนะคะแต่ถ้าใน area ของ Adhub นะคะหรือ Platform Adhub เนี่ยเราจะบอกทุกคนว่าถ้าเปิดประตูออกนอกบ้านปุ๊บนั่นแหละคือ area ของ Adhub นะคะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสื่อรถยนต์นะคะสื่อป้ายโฆษณานะคะสื่อจอดิจิทัลอะไรพวกนี้ค่ะทั้งหมดเนี่ยใช่หมดเลยนะคะแต่วันนี้เรากำลังจะมาพูดถึงประชาชนนะคะที่มีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถสองแถวรถตุ๊กๆรถแท็กซี่รถยนต์ส่วนบุคคลนะคะขับรถไปทำงานอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเราก็อยากจะแบบมีรายได้เพิ่มเข้ามาใช่ไหมคะเราก็เลยมองว่าตรงเนี้ย เป็นโอกาสอันดีนะคะที่ Platform Adhub เนี่ยมันจะมาทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดรายได้นะคะดังนั้นเนี่ย การสร้างรายได้กับ Adhub เนี่ยต้องบอกไว้เลยนี่คือความลับจริงๆเลยที่คนทั่วไปเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าการสร้างรายได้จากโฆษณาเนี่ยมีวิธีการและขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นว่าเมื่อมีความต้องการซื้อนะคะ Marketing นะคะในการวางแผนสื่อโฆษณาเนี่ยมีความต้องการซื้อซึ่งตรงนี้มันมีความต้องการอยู่แล้วทุกปีนะคะดังนั้นเนี่ยสื่อที่เขาจะเลือกแค่เขาจะใช้สื่ออะไรนั่นเองแต่ณปัจจุบันนะคะเราจะไม่ได้ใช้สื่อโฆษณาเนี่ยเหมือนเมื่อก่อนละเมื่อก่อนแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะมองว่ามีเม็ดเงินก้อนใหญ่ใช่ไหมคะหลายสิบหลายร้อยล้านบาท ลงโฆษณาทีแต่ละครั้งก็จะลง mass นะคะทีวีวิทยุอะไรอย่างเงี้ยคือลงกระจายไปหมดเลยแต่เทรนด์ของปีหน้าเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนั้นแล้วการที่มีเงินเยอะก็จริงแต่เราจะมาใช้สื่อโฆษณาเป็น mass โดยที่เราวัดผลไม่ได้หรืออะไรแบบนี้มันเป็นอะไรที่ลดน้อยลงแล้วเพราะหลายสิ่งหลายอย่างเพราะอินเทอร์เน็ตมันเข้ามาตอบนะคะว่าการ report การรายงานต่างๆเนี่ยมันทำให้ และพฤติกรรมของผู้บริโภคที่มันเปลี่ยนไปอะค่ะมันทำให้การใช้เม็ดเงินโฆษณาสาดใส่อย่างเดียวเนี่ยมันไม่โดนใจมันไม่ถึงใจผู้บริโภคหรือ target นี้ที่คุณต้องการจริงๆดังนั้นเนี่ยการใช้สื่อโฆษณาของ Marketing เนี่ยจะต้องเลือกมากขึ้นและจะต้องเลือกให้ตรงเป้าที่เขาต้องการสมมุติว่า อ้อมกำลังจะขายสินค้าตัวหนึ่งเป็น Pampers แล้วกันเนาะ target ของสินค้า Pampers ก็จะเป็นคุณแม่ลูกอ่อนคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะมีเด็กอ่อนกำลังจะคลอดนะคะแล้วก็จะเป็นคนท้องประมาณนี้นะคะนี่คือ target ของแบรนด์สินค้า Pampers นะคะ ดังนั้นเนี่ย การที่จะบอกว่าโอเคลงทีวี mass ลงไปอย่างเงี้ยค่ะมันใช่ คนเห็นเป็นแบบเป็นหลายสิบล้านคนแต่คำถามคือ10ล้านคนแหละแล้วจะเป็นลูกค้าที่แท้จริงที่เป็นเป้าของคุณที่เป็นคนท้องสักกี่คน ถูกต้องไหมคะดังนั้นเนี่ยการลงสื่อกระจายแบบ mass ต่อไปเนี้ยมันจะใช้ไม่ได้ผล ในปีหน้าและปีถัดๆไปเพราะการตลาดในที่แท้จริงแล้วเนี่ยคือมันจะเป็น personalize มากขึ้นเช่นอะไรก็ได้ที่อยู่ในมือถือนะคะคนเห็นแล้วจับต้องได้เลยใกล้ถึงตัวคนได้เลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เช่นกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเทรนด์การใช้สื่อโฆษณาที่เปลี่ยนไปแต่เม็ดเงินโฆษณาก็ยังอยู่นะคะ เขาก็จะต้องเลือก สื่อโฆษณาที่คิดว่ามันใช่และตรงกับ target ของเขานะคะ วันนี้ค่ะ อ้อมจะบอกว่าใครก็ตามที่มีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้นะคะ โดยการที่ใช้รถของคุณหรือมอเตอร์ไซค์ของคุณจะเป็นรถสองแถวก็ได้ รถเมล์ก็ได้นะคะ รถตุ๊กๆได้หมดเลยนะคะ วันนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณพร้อมที่จะ เข้ามาในวงการของสื่อโฆษณาแล้วเนี่ย คุณสามารถสร้างรายได้แบบง่ายๆ โดยที่แบบไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แค่คุณเข้ามาเข้าร่วมกับแพลตฟอร์ม Adhub ของเราเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ย กำลังจะบอกว่าเมื่อเม็ดเงินโฆษณายังอยู่นะคะ โทษทีวิสัยเข้าเมื่อเม็ดโฆษณาอยู่เนี่ยเราจะเป็นผู้ขายแล้วว่าเขาจะเลือกเราหรือเปล่า สมมุติว่าเขาบอกว่าโอเคเขาเลือกสื่อ out of home นะคะ out of home หมายความว่าสื่อโฆษณานอกบ้าน ตอนนี้ก็จะมีหลายอย่างมากเลยแล้ว out of home สื่อนอกบ้านเนี่ยจะโดนเราหรือเปล่า รถเนี่ยใช่นะคะพอรถเราเนี่ย ถือว่าอยู่นอกบ้าน คือเปิดประตูออกนอกบ้านปุ๊บนั่นคือสื่อโฆษณานะคะ ดังนั้นเนี่ยรถยนต์เนี่ยจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของ marketing ว่าเขาจะใช้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นวันนี้เราขายตัวพื้นที่นะคะ พื้นที่ให้การโฆษณาเช่นรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เนี่ยเราก็ต้องมารู้ว่าเงินมาจากไหน แต่ถ้าใครฟังตั้งแต่ต้นนะเราจะเข้าใจแล้วว่าโอเคแบรนด์สินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะแบรนด์เล็กหรือแบรนด์ใหญ่นะคะ ทุกสินค้าทุกบริการต้องใช้สื่อโฆษณา ดังนั้นเนี่ย demand มันยังอยู่ไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่ทีเนี้ย supply ในการ เหมือนกับ offer ให้เขาเนี่ยมันมีมากขึ้น โดยเฉพาะ Adhub เนี่ยค่ะเรา มาเสนอตัว สื่อโฆษณาให้ลูกค้าเห็นว่ามันมีอะไรนอกเหนือจากทีวีวิทยุทั่วไปหรือป้ายบิลบอร์ดอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้สื่อรถยนต์โฆษณาเนี่ยจะเป็นสื่อใหม่ ที่เข้ามาตอบโจทย์ลูกค้าตรงที่ว่า personalize คือเขาอยากจะเข้าถึงเข้า มีสายเข้านะคะ โอเค นี่คือเป็นเหตุที่ว่า ลูกค้ามาจากไหนและจะสร้างรายได้ให้กับเราได้ยังไง วันนี้เล่าถึงที่มานะคะว่าเม็ดเงินโฆษณามาจากที่ไหน และเราก็คือเป็นสื่อทางเลือกให้กับเขาใช้สื่อโฆษณานั่นเอง แต่ส่วนการที่จะให้บริการเมื่อมีการซื้อขายกันแล้วเนี่ย มีการขั้นตอนกระบวนการทำงานยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องฟังกันต่อเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเป็นรายละเอียดด้วยเหมือนกัน และเราก็จะมีการคอร์สอบรมให้กับผู้ขายของเราอะนะคะ โดยการให้เรียนฟรีผ่านซูมอย่างเงี้ยเนี่ยแหละค่ะว่าเราจะบอกขั้นตอนว่าถ้าสมมติคุณได้รับออเดอร์แล้วเนี่ยจากลูกค้าแล้วเนี่ยวิธีการและขั้นตอนต่อไปเนี่ยยังไง แต่จะบอกนิดนึงค่ะมันง่ายมากง่ายมากจริงๆ วันนี้เราอยู่ในโลกของดิจิทัลแล้วเนี่ยให้ AI ทำงานแทนเราได้หลายกระบวนการเลยนะคะ หรือแม้กระทั่ง ผู้ขายที่เป็นป้ายบิลบอร์ดป้ายโฆษณานะคะ จะมี 5 ป้าย 10 ป้าย100 ป้ายก็แล้วแต่นะคะ วันนี้ เมื่อเราเข้าสู่ในโลกของดิจิทัลแล้วที่ทุกอย่างเนี่ยอะไรที่ทำเดิมๆซ้ำๆเนี่ยสามารถที่จะใช้ AI เข้ามาทำงานแทนหรือคอมพิวเตอร์เข้ามาทำงานแทนได้แล้วเนี่ย บริษัทเหล่านั้นนะคะจะลด cost ต้นทุนของค่าใช้จ่ายในบริษัทมากทีเดียวเลย และที่สำคัญไปกว่านั้น ถ้าคุณไม่ได้เป็นบริษัทนะคะ คุณเป็นบุคคลธรรมดาที่มีรถยนต์ทั่วไปเนี่ยอ้อมจะบอกว่ามันง่ายจริงๆ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องจดบริษัท คุณจะไม่เสียเงินเลยสักบาทเดียวในการที่จะเป็นผู้ประกอบการก็คือผู้ขายโฆษณา วันนี้ Adhub จะทำให้คุณเนี่ยเหมือนได้เป็นเจ้าของบริษัท หรือเป็นผู้ประกอบการรายหนึ่งเลยนะคะ ที่มีกระบวนการและขั้นตอนในการทำงาน หรือเป็นเจ้าของสื่อโฆษณาเวลารับงานรับออเดอร์มาเนี่ยค่ะ จะมีขั้นตอนตั้งแต่1ถึง10เนี่ย คุณจะเป็นผู้ขายโดยมืออาชีพเลย เพราะเอกสารที่ออกจากทาง Adhub อะค่ะ เป็นเอกสารที่เป็นกระบวนการของขั้นตอนในการซื้อขายของโฆษณานะคะ ดังนั้นเนี่ยเป็นกระบวนการที่คิดมาดีแล้วนะคะ รวบรวมมาดีแล้ว ตอบโจทย์แก้ปัญหาทุกอย่างมาหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ยวันนี้แค่คุณ register เข้ามาเป็นผู้ขายกับ Adhub นะคะ ที่เหลือให้เราจัดการ คุณก็คอยรับเงิน คอยทำงานในการติดตั้งป้ายให้กับลูกค้า และจากนั้นก็รับเงิน เราติดตาม เราวางบิล เราทำทุกอย่างให้กับคุณหมดเลย โดยที่ตัวอ้อมก็ไม่ได้ทำนะคะ ทุกอย่างคือระบบของคอมพิวเตอร์เป็นคนทำให้หมดเลย กระบวนการเหล่านี้ที่วิธีการเดิมๆที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไม่ใช้อีกแล้ว ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าลูกค้านะคะซื้อป้ายโฆษณานะคะกับทางอ้อมแล้วกัน ปกติแล้วค่ะโดยวิธีการเดิมๆเนี่ยเราก็จะถ่ายรูปเนาะพอถ่ายรูปเสร็จเราก็เอารูปนั้นมาใส่ PowerPoint แล้วก็บอกโอเค ป้ายนี้จังหวัดนี้ไซส์นี้ราคานี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย blah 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 ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ save นะคะ กด attach file นะคะ ส่งอีเมลให้กับลูกค้า กระบวนการเหล่านี้นี่คือเขาเรียกว่า manual นั่นคือเป็นการวิธีการแบบ เดิมๆแล้วกันเนอะแล้วก็เป็นวิธีการแบบใช้คนพิมพ์ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์อะไรทั่วไป แต่ถ้าเป็นในเวอร์ชันของ Adhub เราจะไม่มีระบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างทุกกระบวนการจะผ่านการขั้นตอนประมวลผลโดยคอมพิวเตอร์ และก็ส่งรายงานตัวนี้แหละค่ะ ให้กับลูกค้านะคะ นี่คือนวัตกรรมใหม่ของสื่อโฆษณานอกบ้าน ที่ Adhub จะมาทำให้ทุกคนนะคะ ทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขายมาเจอกัน โดยที่มันง่ายมากจริง ๆ และระบบกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเราตั้งใจทำด้วยความเป็นมืออาชีพของเรา ด้วยประสบการณ์ที่ทำงานด้านสื่อโฆษณามาโดยเฉพาะเนี่ยเราแก้ปัญหาทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จนกระทั่งคุณส่งมอบงานให้กับลูกค้า และลูกค้าก็happy นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยอ้อมจะมาเล่าให้ฟังว่าปัญหาของผู้ซื้อนี่คืออะไร ปัญหาของผู้ขายเนี่ยคืออะไรนะคะ และเราจะทำความเข้าใจนะคะ สื่อโฆษณานอกบ้าน หรือธุรกิจนะคะ ธุรกิจสื่อโฆษณาเนาะ advertising หรือ media เรียกอะไรก็ได้ค่ะ advertising ก็คือโฆษณา media ก็คือโฆษณานะคะ way ใด way หนึ่งนะคะ วันนี้ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ด้วยตัวของคุณเอง มันง่ายขนาดนั้นค่ะ เพียงแต่ว่าคุณต้องติดตาม และคุณก็ต้อง ทำความเข้าใจนะคะเรียนรู้ในการเป็นผู้ประกอบการนิดนึงว่าวันนี้ที่บอกว่าไม่ต้องลงทุนเลยแต่ว่าคุณสามารถเป็นผู้ประกอบการเหมือนคุณเป็นบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งอะค่ะรถของคุณ1คันก็ถือว่าเป็น1 product นะคะกระบวนการขั้นตอน 1-10 เนี่ยมีวิธีการทำอย่างไรบ้างจนกระทั่งลูกค้าจ่ายเงินแล้วก็จบงานไปนั้นๆไปนะคะดังนั้นเนี่ยต้องค่อยๆเรียนรู้นะคะวันนี้ Platform Adhub เรามีความตั้งใจค่ะตั้งใจเป็นอย่างยิ่งเลยว่านะคะอยากเอาเงินโฆษณาตรงนั้น demand มันมีอยู่แล้วนะคะมีทุกปีไม่ต้องห่วงค่ะเป็นหมื่นหมื่นล้านนะคะเราไม่ได้ create demand ใหม่ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงยังไงนะคะ ดังนั้นโทษทีโทรศัพท์ <laughs> นะคะดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ต้องกังวลในเรื่องของ demand เพราะเราไม่ได้ create เข้ามาใหม่นะคะ demand มีอยู่แล้วทุกปีนะคะทุกปีเนี่ยงานโฆษณามีเป็นหมื่นหมื่นล้านเราแค่เอาเม็ดเงินโฆษณา มาเข้ากระเป๋า ของคนไทยด้วยกัน นะคะวันนี้พอเท่านี้ก่อนเนาะเราก็จะค่อยๆบอกไปเรื่อยๆนะคะว่าการทำธุรกิจโฆษณาเนี่ยมีวิธีการยังไงและทำกันยังไงบ้างและคุณจะได้รายได้ยังไงบ้างวิธีการมันมีอยู่ค่ะแต่มันง่ายขนาดนั้นมันง่ายมากๆเลยอันนี้ยืนยันนะคะคอยติดตามไปแล้วกันนะคะวันนี้อ้อมนะคะ Co-founder ของบริษัท Adhub นะคะสวัสดีค่ะ